จังหวะนี้ครับเป็นการเจอกันของซัปโปโรและก็ทางด้านของ FC โตเกียวครับเปิดเข้ามาตรงนี้แล้วได้ยิงลูกนี้เอ้าติดบล็อกซัปโปโรไหวไม่ไหวครับเอ้าเหมือนจะไม่ไหวสกิโนะเซฟอีกทีหนึ่ง2เซฟติดกันครับเอ้าแล้วยังไม่ขาดต้องเคลียร์ให้ขาดโอ้โห จังหวะนี้ครับในช่วงต้นเกมสุภโชคสารชาติทำเกมขึ้นมาครับวันนี้ลงสนามเป็นตัวจริงด้วยนะครับแล้วก็ซัปโปโรเคาะบอลเปิดออกขวามาให้กับบาบะแล้วบาบะเฮ้ยเข้าไปเลยครับ 1-0 ครับโอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าฟอร์มดีเหลือเกินนะครับในช่วงต้นเกมครับซัปโปโรอ้าวแล้วมาข้ามบอลตรงนี้สุภโชคแล้วอากิพุ่งปัดโอ้โห แม่ยิงสวยครับแต่เป็นทางด้านของฮาตาโนะนะครับที่กระโดดปัดไว้ได้ครับแม่ถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยทีเดียวนะครับโอ้จังหวะนี้นี่ข้ามบอลให้เพื่อนเลิฟครับปั่นเข้ามาครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาติดตามกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเต็มๆกันนะครับว่าแต่ละจังหวะนี้เป็นแบบไหนอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวครับวันนี้ซัปโปโรเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของ FC โตเกียวครับแล้วขึ้นมา FC โตเกียวได้ยิงซึเกโนะนี่ต้องบอกว่าวันนี้ออกมาเนี่ยฟอร์มดีเลยนะครับหลังๆมานี่คือถ้านึกใครไม่ออกเนี่ยนะครับว่าผู้รักษา ประตูเจลีกคนไหนที่เซฟเนี่ยลองมองซึเกโนะนะครับเพราะกองหลังหางานให้ตลอดนะครับคือต้องบอกว่าทาง เจลีกนี่ต้องมอบถุงมือทองคำให้ครับเนี่ยฮะเซฟบ่อยเหลือเกินนะครับสร้างงานสร้างอาชีพครับจากต้องซุยนะบอกว่างี้ฮะ เอาครับทางซัปโปโรวันนี้ก็มาต่อเกมนะไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรมากนะครับ ก็ออกมาซึ่งอะแล้ววางบอลมาตรงนี้ให้กับบาบะแล้วบาบะลองดูโอ้โห ไม่รู้ว่ายิงหรือตั้งใจทำอะไรนะครับแต่ที่รู้ๆว่ามันเข้าแหละครับ 1-0 ครับ โอ้โห แฟนซัปโปโรนี่ลุกขึ้นปรบมือเลยแน่ทางด้านของมิชาครับยิ้มเลยครับ ทำได้อย่างยอดเยี่ยมขณะที่ปีเตอร์ชคามอสกี้ครับของ FC โตเกียวส่ายหน้าครับบอกว่าตั้งใจยิงจริงป่ะเนี่ยไม่สนแล้วครับตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้แต่ตรงนี้เนี่ย ยิงเข้าไปอย่างสุดสวยโอ้โหเหมือนจะปริ้นนะ เหมือนจะปริ้นตะตุ่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูครับทุกท่านลองคอมเมนต์เข้ามาได้ครับว่าตั้งใจเปิดหรือตั้งใจยิงครับลูกนี้ไม่รู้ตั้งใจเปิดหรือตั้งใจยิงแต่ที่รู้ๆสวยมากอะครับโอ้โห เหมือนมันพูดยากอะมันโอ้โหมันไม่ได้เห็นหน้าเท้าเต็มๆนะครับ มิชาบอกว่า I love this โอ้โหอาซาโนะครับเข้ามาดีใจด้วยครับ เปิดมาอาซาโนะแล้วจับบอลจะพลิกแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ครับซูซูกิมุซาชิฟอร์มเก่งหายไปไหนครับตรงนี้ครับ ยังไม่มีฟอร์มเก่งนะ จากบอลของซัปโปโรครับขึ้นมาทางด้านขวาอาซาโนะ ก็ speed แกดีจริงๆนะจัดจ้านมากนะครับแล้วแกก็เปิดเข้ามาตรงกลางนี่ต้องพึ่งแล้วครับเรื่องของ speed แต่ว่าแกไม่ค่อยจ่ายบอลนะอาซาโนะเนี่ย ถ้าหลุดไปก็รับประกันได้เลยเป็นรอเก็บบอลก่อนนะครับถ้าไม่เข้าเนี่ย เอาครับมาอีกแล้วครับซูกิมุซาชิแล้วอาซาโนะให้สุภโชคไหมโอ้โห สุภโชควิ่งเลยไปแล้วนะครับมาต่อครับซัปโปโรออกขวาขึ้นมาตรงกลางสุภโชคม้วนเข้าไปแล้วเปิดมาแล้วมงเคียวมาสุภโชคจับบอลได้แล้วสุภโชคให้อากิแล้ววิ่งทำทางไปอากิไหลครับมันหาเพื่อนให้ไม่ได้นะครับอาราโนะออกขวาครับเอาอีกสักทีฮะ ให้มาตรงกลางอาซาโนะ แหมอย่าติดใจนะครับบาบะติดใจอะไร 2-3 ลูกครับอาราโนะมาให้สุภโชคข้ามสวยแล้วอาโอกิโอ้โหยิงไปครับฮาตาโนะปัดเอาไว้ได้ครับลูกนี้สวยจริงครับคือเป็น long shot เลยนะจังหวะนี้นี่เป็น long shot นะครับสุภโชคครับเนี่ยคือเราจะเห็นความพิเศษของสุภโชคในแต่ละครั้งนะฮะว่ามันมีอะไรให้ได้ติดตามนะครับคือมันพัฒนาขึ้นมาในแต่ละเกมนะฮะมันไม่ใช่เล่นแบบทื่อๆดาดๆนะครับข้ามก็ได้หลอกก็ได้วิ่งทำทางนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเห็นน้อยไปหน่อยครับครึ่งแรกเนี่ยครับยิงมาโอ้โหเกือบไปครับเดียโก้ริเวร่าครับ ก็เงียบเหมือนกันนะครับ FC โตเกียวแต่ว่ากองหลังของซัปโปโรชอบไปปล่อยให้กับทางด้านของFC โตเกียวเนี่ยเล่นง่ายครับ ไม่ใช่เฉพาะเกมนี้นะครับเป็นแบบนี้มาหลายเกมมากครับไอ้ปล่อยให้เขาเล่นเนี่ยนำ 3-0 ยังโดน 3-3 นำ 2-0 ยังโดน 2-2 ครับคือแนวรับมันมีปัญหาสุเกโนะออกมาเอ้าจ่ายพลาดงานงอกครับงานงอกแล้วยิงลูกนี้เข้าไม่เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าไม่เข้าครับโอ้โห เกือบไปครับเกือบไปครับโอริเวร่าครับ โอ้โหแล้วซึเกโนะแกไปช้าครับโอ้โหแบบนี้นี่ อันนี้คือเห็นแล้วว่ามันไม่ตรงกรอบนะครับ ถ้าตรงกรอบบอกได้คำเดียวคำว่าสารภาพนะครับสุโชคให้มาแล้วยิงลูกนี้เกือบไปอีกแล้วนะครับโอ้โหไม่เข้าไปนะได้ assist เลยเกมนี้บับบะครับ สยาบะบะ สุภโชคสารชาติเนี่ยเล่นในบทตัว playmaker แบบค่อนข้างที่จะจ่ายบอลม้วนลงมาให้คนอื่นยิงเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ เอาครับดูว่าจังหวะยิงไก่ลูกนี้ปริ้นครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะค่อนข้างเยอะอ้าวขึ้นมาแล้วทางด้านของ FC โตเกียวเหมือนตื่นแล้วตรงนี้เรียบร้อยจริงๆครับตื่นครับเขาตื่นครับโอ้โหไม่เล่นนะครับจังหวะนี้โอ้โห ตายครับ 1-1 ครับไม่ทันขาดคำครับยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับโดน 1-1 แล้วนะครับ แนวรับครับ ในการสกัดกั้นเนี่ยดูสิฮะยืนอยู่ 4-5 ตัวนะแล้วไปให้เขาพุ่งมาแบบนี้โอ้โหพุ่งมาแบบนี้ก็ แล้วเปิดดีด้วยประเด็นคือเปิดดีแล้วโอ้โหลงไม่ทันครับ คอนโดฮะ งานงอกเลยครับแล้วก็เป็นทางด้านของซิมิดะนะครับที่ยิงสวนสกิโนะเข้าไปครับ คือเขาทำมาไม่กี่จังหวะเข้าเลยได้เลยนะครับแล้วก็ปีเตอร์สคามอฟกี้เนี่ยปรบมือเบาๆครับ โอ้นี่มาเยือนด้วยนะไล่ตามตีเสมอได้แล้วนะครับแล้วติดลมครับมาอีกเข้ามือซึเกโนะ โอริเวร่าครับ คืออย่าไปเปิดช่องให้เขาเล่นเยอะนะครับซัปโปโรซึ่งก็เป็นปัญหาหลักที่ยังทำกันได้ไม่ค่อยดีครับสุภโชคจะเข้าไปปิดแต่ไม่ทันนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยดูจังหวะนี้ต่อเนื่องครับ 1-1 แล้วนะครับครึ่งชั่วโมงพอดีพอดีเปิดมาแล้วได้โถมมงบอลไม่ไปไหนครับแล้วยิงครับลูกนี้เอ้าเคลียร์ไม่ขาดเคลียร์ไม่ขาดแล้วจะโดนวอลเล่โดนวอลเล่แล้วยิงซ้ำลูกนี้โอ้โหซูเกโนะเซฟครับโอ้เคลียร์ทิ้งออกไป โอ้เหนื่อยแทนนะครับบอกเลยครับเนี่ยวอลเล่จ่อๆเซฟได้นะครับจบครึ่งแรกเลยนะครับด้วยสกอร์นี้นะครับ1-1กลับมาต่อครึ่งหลังนะครับเอาครับซัปโปโรครับทำเกมต่อเนื่องครับสุภโชคสารชาติมาแล้วจับทีนึงแล้วปั่นโอ้โห ไม่ได้ครับแหมไม่ตรงกรอบนะครับสุภโชคสารชาติครับ หาจังหวะนะฮะพยายามหาจังหวะแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหมันอ้อมออกไปไหนไม่รู้ครับไกลไปหน่อยครับเอาแล้วตรงนี้ยังไงครับ 2-1 โอ้โหนาทีที่65ครับ FC โตเกียวครับนำซัปโปโรครับ 2-1 ครับช็อกแฟนเจ้าบ้านเลยครับซูเกโนะจากความผิดพลาดของพวกเขาเองนั่นแหละครับโอ้โห ไปพลาดแบบนี้เหมือนเอามอบอะครับ ส่งของขวัญให้ครับโอริเวร่าครับเดี๋ยวดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะซูเกโนะให้มาแล้วอาราโนะจับโอ้โหจับแบบงานงอกครับ โอ้โหแล้วแกดีดมาแล้วโอลิเวร่าเนี่ยม้วนมาไกลเลยครับสุดท้ายจิ้มบอลเข้าไปได้นั่นเองครับ เอาละครับแล้วก็ต้องบอกว่า จบเกมแล้วครับเป็นอันว่าซัปโปโรเกมนี้แพ้คาบ้านนะครับสถานการณ์ย่ำแย่จริงๆล่ะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ